สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแล มือและเล็บนะคะ ซึ่งตัวนิดเองนะคะจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับสูตรบำรุงมือและเล็บนะคะ เป็นสูตรที่นิดทำเองเป็นสูตร ดี ไอ วาย นะคะ ไปดูกันค่ะว่าสูตรครีมบำรุงมือของนิดนะคะ เป็นครีมที่มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ก่อนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไปดูสูตรกันเลยค่ะ
ส่วนผสมนี้จะใช้ปิโตรเลียมเจลตัวนี้นะคะ แล้วก็กานิเย่สีเหลืองนะคะ และน้ำตกฮาดาลาโบสีทองค่ะ ส่วนผสมก็ตามที่นิดบอกเลยนะคะ แต่ทุกคนสามารถเพิ่มลดส่วนผสมได้นะคะ จะเน้นเรื่องความกระจ่างใสหรือลดริ้วรอยก็ตามอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ หลังจากใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนำมาทาบำรุงมือได้เลยค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เราก็ต้องอาศัยการนวดให้เนื้อครีมมันซึมเข้าสู่ผิวนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าสีผิวจะแตกต่างกันนะคะ ต่อมานะคะ การบำรุงเล็บของนิดนี่ก็จะใช้วาสลีนทาและนวดบริเวณเล็บและหนังข้างเล็บให้ครบทุกนิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการบำรุงเล็บให้แข็งแรงนะคะ และหนังข้างๆเล็บก็จะไม่กระด้างด้วยค่ะทุกคน วิธีนี้ถ้าจะให้เห็นผลต้องทำบ่อยๆนะคะ
เป็นไงคะทุกคน สูตรที่นิดนำมาแบ่งปันในวันนี้ คิดว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อบำรุงมือและเล็บของเรานะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นิดไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ